สวัสดีครับ ผมเป้วีออสมือสองวันนี้จัดหนักจัดเต็มบอกเลยว่าเข้ามาสองเทรลเลอร์นะครับสองเทรลเลอร์ประมาณ สิบหก คันเป็น vios นะครับ ตัว Mid ตัว High ตัว Entry นะครับเพิ่งเข้ามานะครับ สดสดร้อนๆเพิ่งลงเทรลเลอร์เลยนะครับ เดี๋ยวจะพาดูว่ามีคันไหนบ้างนะครับ น่าสนใจแค่ไหน กดไลค์กดแชร์กดตามไว้เลยนะครับ ผมบอกเลยว่าทุกคันจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยเพราะปีใหม่ไมล์น้อยสภาพดีนะครับ และเป็นตัวท็อปตัวรองท็อปทั้งนั้นเลยนะครับ สวยๆ น่าสนใจสภาพดีเกรด A นะครับ เดี๋ยวพาดูเลย เดี๋ยวพาดูก่อนเลยนะครับ คันนี้ก็เป็น อัลติส เนาะก็ถ้าใครชอบจัดมาได้นะ แต่ผมจะให้ดูนะก็คือจะเป็นตัว Vios ตัว High เข้ามา สาม คันนะครับ สีขาวตัว High ก็คือตัวท็อปสุดแล้วนะครับ แม็กไม่ซ้ำใคร แม็กเป็นลายใบพัดแบบนี้นะครับ ไฟจะทำไฟจะหมอกมีให้ครบ ทะเบียน หกแปดหกศูนย์ คันนี้เลยนะครับ ให้ดูก่อนเลย เดี๋ยวจะ insert ราคาไว้ให้นะครับ มาดูด้านท้ายของเขาหน่อยนะครับ สีสันผิวพรรณเป็นยังไงนะครับ นี่คือสภาพเพิ่งเข้านะครับ คีโคคีโคยังอยู่เลยนะครับ นี่ขมงเขม่าควันต่างๆอยู่ครบ กล้องมีให้นะครับ เซ็นเซอร์มีให้ครบเลย นี่คือรถเพิ่งเข้านะครับ สภาพเพิ่งเข้านะครับ บอกเลยนะครับ ร้านสปาสวยกว่านี้แน่นอนนะครับ ภายในเป็นโทนสีแดงตัดกับสีดำเป็นหุ้มหนังอย่างดีนะครับ หุ้มหนังอย่างดีเลยนะครับ ตัวนี้รถสวยๆสภาพดี โครงสร้างเดิมแท้อยู่แล้วนะครับ ให้ดูสภาพเพิ่งเข้าผมก็ก็การการันตีว่ารถเนี่ยไม่มีชนหนักอย่างแน่นอนนะครับ รถสวยตรงปกแน่นอนนะครับ อ่า ตัวนี้เป็นตัว High นะครับ ตัว High นะ เป็นตัว High นะครับ มีจอให้ครบนะครับ push start มีให้นี่คือตัวท็อปนะครับ บอกเลยคันนี้ไปไวแน่นอน เพราะเป็นตัวท็อปด้วยนะครับ อ่ะมาดูกันนะครับ เหยียบเบรกกด push start ดูหน่อยสิ เลขไมล์เท่าไหร่มาดูกัน ไมล์เก้าหมื่นสามพันคันนี้บอกเลยไปไวแน่นอนนะครับ ไมล์เก้าหมื่นสามพันโลนะครับแอร์ออโต้จะขอปิดแอร์หน่อยนะครับ ขอปิดแอร์ก่อนนะครับ แอร์ออโต้เกียร์ออโต้จอมีให้ครบกล้องถอยมีให้นะครับ และก็จะบอกว่านะครับ รถเข้าศูนย์มาแล้วนะครับ เข้าศูนย์มาแล้วนะครับ เก้าหมื่นสามพันห้าร้อย รถมีเข้าศูนย์จากโตโยต้าแบบนี้นะครับ ผมบอกเลยนะครับว่าแบบนี้อย่าพลาดเด็ดขาดนะครับ รถเข้าศูนย์ดูแลโคตรดีนะครับ รถหน่วยงานทั้งนั้นเลยนะครับ push start มีให้ครบนะครับ สวยๆเดิมๆนะครับ เข้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวรอเลยนะครับ นี่จอ touch screen ด้วยมีกล้องให้ด้วยครบเลยนะครับ ตัว Mid กับตัว High อ่ะแล้วก็ตัว Entry เป็นรถที่น่าสนใจน่าใช้น่าซื้อนะครับ อย่าพลาดนะผมบอกเลยว่าอย่าพลาดขาด ผมลืมปิดลืมดับเครื่องนะครับ อ่าใครชอบคันนี้จัดมานะครับ ราคาอาจจะสี่แสนต้นๆ หรือไม่ก็สามแสนปลายๆเดี๋ยวรอดูคันนี้นะครับ ยังไม่รู้ราคานะเพิ่งเข้านะครับ ตัวนี้เป็นตัว E นะครับตัว E นะครับ ตัว E มีคราบเหลืองนะอ่ามีคราบเหลืองนะครับเดี๋ยวจัดการให้นะครับขอรูปดูหน่อย อ่ามีคราบเหลืองนะครับขัดสปาก็หายแล้วนะครับแต่กุญแจได้มันคีย์ไขแบบนี้เป็นตัว E นะครับราคาถูกแน่นอนนะสามแสน สามแสนกลางๆนะครับนี่ ขอดูเลขไมล์หน่อยเท่าไหร่นะครับ ไมล์หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นโลนะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับตัวนี้เป็นตัว E จะต่างจากพวกตัว Mid ตัว High นะครับเพราะว่าจะไม่มีพวกกล้องพวกจอให้นะครับอ่าเบาะเป็นสีเบจนะครับเบาะเป็นสีเบจใครชอบก็จัดมากระจกไฟฟ้านะครับกระจกไฟฟ้ามีให้ครบเลยนะครับ อ่าเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับรถใช้งานได้ปกติทุกอย่างเลยแอร์มีให้ครบนะครับเอกสารอยู่ครบโอนได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับจะซื้อสดนะครับผมบอกเลยว่าขอนะครับขอล้างสปาก่อนสักสามวันสี่วันนะครับค่อยค่อยจะส่งให้นะ สภาพดีนะครับรถใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับอ่าคันต่อไปกันบ้างไปดูคันต่อไป คันต่อไป นะครับก็เพิ่งเข้านะครับแต่ตัวนี้รู้สึกว่านะครับ ต้องเป็นปีก็คือเป็นโฉมเนี่ยไม่สิบเจ็ดกับสิบแปดนะครับสี่เก้าเก้าศูนย์ทะเบียนสวยด้วยนะครับ คันนี้ คันนี้นะ ขอดูแป๊บนึง ขอดูภายในหน่อยนะครับ เป็นเบาะลายกราฟิกนะอ่า กระจกไฟฟ้าอ่าเบาะลายกราฟิกดิจิตอลสีส้มแบบนี้เลยเบรกมือเป็นนวลเกียร์ออโต้อ่า สวยน่าใช้สีบรอนซ์เงินนะครับสีพื้นๆดูแลง่ายไม่เลอะง่ายนะครับเซ็นเซอร์ถอยมีให้พร้อมจอมีกล้องให้ด้วยนะอ่ามีกล้องเซ็นเซอร์ถอยมีให้แล้วนะครับ เซ็นเซอร์เนี่ยประมาณ สามพัน กว่าบาทนะครับแล้วก็กล้องนี้ก็ประมาณ สองพัน กว่า สามพัน เหมือนกันนะครับ ใครชอบวีออสสีสีนี้ก็จัดมานะครับอ่า อยู่ สามพัน อยู่ สามแสน สี่แสน ประมาณนี้แหละครับผ่อนเท่าผ่อนเท่าไหร่ผ่อน ห้าพัน หกพัน นะครับผ่อน ห้าพัน หกพัน นะครับ เอ๊ขอดูเลขไมล์หน่อยนะกุญแจอยู่นี่นะ มีกุญแจสองดอกสำรองหนึ่งดอกนะครับอ่ามาดูเลขไมล์กันหน่อยนะครับเลขไมล์เท่าไหร่ขอดูเลยนะครับ ชอบคันไหนก็แคปจอได้เลยดูเลขไมล์กันดีกว่านะครับ เลขไมล์หนึ่งแสนโลโอ้โหจัดไปครับไมล์ไม่เยอะเกินไปไม่น้อยเกินไปนะครับไมล์กลางๆนะโอเคไมล์แสนโลนะครับ ไป ไปดูคันต่อไป นี่ครับล้างสปาอยู่เลยนะครับล้างสปาอยู่เลยเพิ่งเข้าเหมือนกันนะครับ คันนี้เป็นตัวน่าจะตัว E นะ อ่าล้างสปานะครับดูเลยบอดี้ตัวถังต่างนี่เดิมกริปนะครับไม่มีน็อตน็อตไม่มีขยับนะสภาพกริปเลยนะครับ ตัวนี้เซ็นเซอร์มีมาให้ครบนะครับอ่าเพิ่งเข้านะ ขอล้างสปาสักหน่อยนะครับล้างสปาหน่อยวันนี้พรุ่งนี้ก็จะเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้รู้สึกว่านะครับ ไมล์เท่าไหร่เอ่ย ไม่รู้นะครับไม่รู้ว่าไมล์เท่าไหร่อ่ะ นี่แหละครับสภาพนี้เลยกริบๆนะครับ เพิ่งเข้านะครับสภาพเพิ่งเข้า ใครชอบก็จัดมาได้เลยนะครับนี่คือรถเพิ่งเข้าทั้งนั้นเลยนะครับพาเดินดูนะ นี่หรือเป็นตัวยาริสตัวนี้ก็สวยสีดำหล่อๆนะครับไม่แน่ใจว่าปล่อยหรือยังนะครับ อ่าพาเดินดูนะครับเดินดูเดินชมนะ วีออสยาริสนะครับเป็นรถสวยนะใช้มาด้าก็มีให้แต่มาด้าคันนี้คันนี้คันนี้ขายแล้วนะ คันนี้ขายแล้วนี่ยาริสนะครับสี่สี่หกเก้าคันนี้เลยนะครับ สี่สี่หกเก้าสวยๆห้าประตูนะครับ เสาอากาศ shark fin แบบใหม่แล้วด้วยนะครับ ตัวนี้รู้สึกว่าราคาจะสามแสนสามแสนปลายสี่แสนต้นนะ นี่ครับใครชอบก็จัดมาสีเทาดำนะครับหล่อๆสวยๆห้าประตูนะครับมีให้เช่นกัน แล้วก็เดี๋ยวพาดูพาดูนะครับมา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  สี่ศูนย์สองเจ็ดทะเบียนคันนี้นะครับยาริสสี่ประตูนะครับราคาดีมากนะครับ หนึ่งจุดสอง ตัว G นะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ด้วยนะครับตัวนี้ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน ผ่อน ห้าพัน นะครับนี่ผ่อน ห้าพัน ใครหาอยู่จัดได้เลยนะครับ ตัวนี้ผ่อน ห้าพัน สวยมากปีสิบเจ็ดแล้วมาแค่ เจ็ดหมื่นสามพัน โลนะครับไม้ เจ็ดหมื่นสามพัน โล หรือจะเป็นนะครับสีขาวเช่นกันแต่ตรงนี้จะเป็นยาริสเอทีฟ หนึ่งจุดสอง ตัวสปอร์ตปียี่สิบเอ็ดนะครับปีใหม่นะครับปีใหม่เลยคันนี้กริบๆนะครับสภาพนะครับสวยพร้อมใช้บอกเลยเหมือนป้ายแดงนะครับแล้วไมล์แค่ สองหมื่นหกพัน โลนะครับไมล์ สองหมื่นหกพัน โลนะครับ แม็กลายใบพัดปัดเงาสีดำนะครับไฟหน้ามีไฟ daytime ให้ครบหน้าหล่อหน้าสวยแบบนี้นะครับ สวยดูดีมีสไตล์นะครับไม่ตกเทรนด์แน่นอนคันนี้ขอดูภายในนิดหนึ่งนะครับบอกเลยได้ push start มาแล้วแน่นอนนะครับ ออกคนนี้เป็นคีย์ไขนะครับมีจอให้นะครับครบเลยเบาะเป็นเบาะหนังนะกึ่งผ้านะครับ กระจกไฟฟ้าลำโพงสี่ดอกรอบคัน auto off มีให้ รับสายวางสายได้นะครับพวงมาลัย multifunction อ่า ยาริสตัว G ก็มีให้แบบนี้นะครับสีขาวห้าประตูหรือสีแดงก็มีให้นะครับจัดมาได้เลยนะครับ รถห้าประตูก็เป็นรถที่เบาะพับได้อเนกประสงค์เนาะใช้งานได้หลากหลายนะครับ ค่าตัวของเขาอยู่เท่าไหร่มาดูกันหน่อยนะครับค่าตัวของเขา สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ตัว หนึ่งจุดสอง ตัว E ปีสิบสาม นะครับไมล์แสนสองสีแดงแดงหล่อๆนะครับนี่ใครชอบจัดได้นะครับ เพิ่มอีกหน่อยนึงเพิ่มอีกสักสองหมื่นสามหมื่นได้เป็นตัว หนึ่งจุดสอง จี คันนี้เลยนะครับ ปีสิบสี่ อ่ะมาดูกันต่อ หนึ่งเจ็ดแปดสาม คันนี้นะครับห้าประตูนะครับยาริสห้าประตูจัดมาได้นะครับ สี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาท ไมล์ สามหมื่นเจ็ดพัน โลนะครับ สวยน่าใช้ออปชั่นให้มาครบๆแบบนี้นะครับ ดูกันที่ภายในหน่อยนะครับภายใน เป็นเบาะหนังนะเบาะหนังตะเข็บฟ้า กุญแจคีย์ไขนะครับรับสายวางสายได้จอมีครบนะครับจอมีครบเลยนะครับออปชั่นให้มาค่อนข้างครบเช่นกันนะครับสวยน่าสนใจนะครับ โอเคเดิมนะครับสภาพเดิมรถห้าประตูเนาะก็เบาะมันจะพับได้นะครับเบาะพับได้นะนี่ครับเบาะพับได้แบบนี้เลยเดี๋ยวพับไปดูนี่ครับ เบาะพับได้นะครับพับเรียบได้เลยจะบรรทุกบรรทุกของไม่ต้องห่วงเลยบรรทุกได้นะครับ อ่ะขึ้นมา โอเคกว้างน่าใช้เหมือนกันราคาสูงด้วยนะครับ ประหยัดน้ำมันราคาถูกผ่อนถูกได้รถปีใหม่ไมล์น้อยสภาพดีบอกเลยครับที่นี่มีให้ครบนะครับยาริสวีออส มีให้ครบเลยอยากได้ทักมาโทรมาศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปดนะครับรถสวยสภาพดีนะครับสีเทาดำสีดำก็มีให้หรือจะเป็นสีขาวก็มีให้เช่นกันนะครับ ขาวดำมีให้หมดหรือจะเทาดำนะครับตัว G นี่เลยนะครับเซ็นเซอร์ถอยสองจุดด้านหลังมีให้ครบนะครับ ด้านหลังบรรทุกบรรทุกของไม่ต้องห่วงไว้ใจได้นะครับสบายใจได้เลยนะครับนี่ ยางอะไหล่ไม่แรงเครื่องมืออยู่ครบนะครับสวยสมบูรณ์นะครับครบเลยนะครับนี่ชุดประยางมีให้ครบนะครับอ่าใครสนใจนะครับทักมาโทรมา ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับรถสวยๆสภาพดีๆที่นี่มีให้ครบอยากได้รถคันไหนทักมาโทรมาได้เลยวันนี้เป้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบอกเลยว่าไฟแนนซ์ทำสัญญาได้ถึงหน้าบ้านทั่วไทยไปได้หมดเลยนะครับไม่ต้องห่วงว่าที่ไหนนะครับรถสไลด์ส่งได้ถึงหน้าบ้านอยากจะรถจัดมาโทรมานะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ